คือวันนี้ขออนุญาตกราบตีนทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้สวัสดีหนึ่งแสนว่าคนดูที่รักจ๋าวันนี้หนูไม่มีเงินเหลืออะไรแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องบินสามทุ่มวันนี้ที่แม่ดูอยู่นะคะก็คือชาเขียวปุยนุ่น
เออ อืม อืม
ตอนนี้แม่เห็นหรือยังเพจเขาออกมาพูดแล้วนะ
อืม
เห็นเพจออกมาพูดหรือยัง
ยังไงพูดยังไง
อย่าพูดคำว่าเบะบ้านฟ้า
เออบ้านฟ้าบ้านฟ้า
เออ
พูดอะไรอ่ะ
มึงนั่งอย่างเงี้ยมันนั่งอย่างงี้เรานั่งไป
ออกมาพูดแล้วนะ ว่าชาเขียวปุยนุ่นเป็นการคอหอที่ต้องชาเขียวปุยนุ่นชาเขียวปุยนุ่นและชาเขียวปุยนุ่น
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ค่ะ
เออไม่โอเคเลยทุกคนขาวันนี้นะแม่ต้องช่วยหนูเพราะว่าหนูอะเป็นไอ้นี่อยู่
เป็นอะไรคะ
เออ
ตอนนี้พี่เจนนี่รวยแล้ว
อืม
เออ
เหลืออีนาราแล้วที่เป็นนี่อยู่ไม่มีใครเขามีงานแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
อืม
ไลฟ์สดอะไรเขาไม่มีงานแล้วเขาอยู่ที่เจนนี่หมดเลยเนี่ยสาม
ค่ะ
อ่ะ
สี่วันแล้ว
ค่ะ
และคาดว่าน่าจะเป็นอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์
จ้า
และอย่างตอนนี้พี่พี่เจนนี่ลองชิมก่อน
โอ้โห
อู้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยดู
โอ้ขอโทษทีนะ ขอชิมนิดหนึ่งแม่ชิมนิดหนึ่ง ยาเหมือนหมาแม่ <laughs> ล้อเล่นนี่คือชาเขียวปุยนุ่น
ค่ะ
ถ้าแม่อยากหาตัวช่วยคอหอต้องชาเขียวปุยนุ่นชาเขียวปุยนุ่นและชาเขียวปุยนุ่น
เออ เท่านั้น
พี่บูมอะไรติดแก้มอะอะไรติดแก้ม
ยังไงมึง ไหน
ไม่มีค่ะชาเขียวปุยนุ่นและชาเขียวปุยนุ่น
อูนี่นี่ชาเขียวปุยนั่น ชาเขียวปุยนั่นชาเขียวปุยนั่น
เออ
อุ้ยปกติเขาขายเท่าไหร่หรอ
เออ เท่าไหร่
ปกตินะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทพี่เจนนี่วันนี้คือต้องแบบว่าจัดเต็มให้หนูแล้วคือคิวไม่โดนอะไรมา
ค่ะ ยูจินเขียนให้
จริงเหรอ
ขายดินสอเขียนคิ้วเมื่อกี้
อุ๊ยแล้วนุ้เป็นอะไรอะแม่
ยังไง
นี่ไงชาเขียวปุยนุ่นค่ะได้ชาเขียวต้องชาเขียวปุยนุ่นและชาเขียวปุยนุ่น
ค่ะ
เออมาวันนี้จะสามแสนเออหนึ่งแสนสามเอ้ยเท่าไหร่วะแสนสามแล้วเหรอ
แสนสามหมื่นค่ะ
สามแสนนะคะนาราโสดนะคะเหมือนจะมีชายแท้ดูอยู่นะคะ
<laughs>
เออมีชายแท้ดูอยู่ ตอนนี้พี่เจนนี่รู้ว่าหนูเป็นโรคนะ
ยังไง
อันนี้จริงจัง
เออเอาจริงจัง
เรื่อง
เอาขอแบบจริงจัง
จริงจังจริงจัง
อืม
คือ
อืม
ร้อนไหนแล้ว
เออโรคอะไรอ่ะ
โรคชาเขียวปุยนุ่น
อืมอ่ะรอดนะรอดเนาะ
เนี่ย ชาเขียวปุยนุ่นไงคะถ้าอยากหาตัวช่วยต้องชาเขียวปุยนุ่นเออมาแม่วันนี้ขอจัดโปรให้จัดเต็มเลย
คนดูแสนสี่
เออ
สวัสดีคนดูแสนสี่คนดูทุกคนค่ะวันนี้ต้องช่วยนาราแล้วก็ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเจนนี่แล้วล่ะคือช่วยนาราเพราะตอนนี้คนก็มารวมอยู่ที่แม่หมดแล้วเนี่ยแบรนด์เยอะแยะไปหมดเลยวันนี้จะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้
เออ เออ อืม
เดอะเทคฮอร์โมนพูดก่อนถ้าวันนี้นะคะได้ ห้าพัน บ้านแม่ต้องเป็นเป็นสปอนเซอร์เดอะเทคฮอร์โมนหนู อ่ะสัญญาแล้วขอบคุณมากที่ให้โอกาสหนูแม่โอเคนะคือมันอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น แม่รับปากใช่ไหมกราบขอบคุณพี่เจนนี่มากที่ให้โอกาสหนูนะคะตอนนี้ขอบคุณพี่มากจริงๆนะโอเคนะขอ ห้าพัน บ้านโอเคใช่ไหมแม่โอเคขอบคุณมากชายเขียวไปนุ่นเตรียมกดนะตอนนี้ทุกคนเตรียมกดนะคะหนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่นคนดูหนึ่งแสนสี่หมื่นคนดูเตรียมนะ
อ่ะ
และพี่รู้ไหมว่าตอนนี้คืออะไรเกิดอะไรขึ้น
ทำไม
อะไร
เขาจะให้ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาท
เอ้ยงั้นพี่พี่จับเวลาเลยนะ
เตรียมนะ จับเวลาเลยพี่เจนนี่ปาหนัน
ก็เขาให้ขายก็เจนนี่
เออเจนนี่เห็นอะไรเจนนี่เลยวะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
เออเจนนี่ได้หมดแล้วสดชื่นละ
อ่ะ
พร้อมนะพร้อมนะ
พร้อม
พร้อมตะกร้ามายังคะ
มาเลย
ตะกร้ามายัง
มาแล้ว
ตะกร้ามาแล้วเตรียมค่ะ
สองร้อยเก้าบาท
อ่ะดูซิลองโทรคุยซิ
บ้าโปรโทรหาเจ้าของแบรนด์ก่อน
โทรเลยโทรเลย
ทุกคนค่ะนาราโสดนะคะคือหลายคนจะถามว่าทำไมนาราสวยขึ้นแล้วนารากินชาเขียวปุยนุ่นค่ะ
พี่นุ่น
จ้า
พี่ส่งใครมาคะ
<laughs> เจนนี่ก็เจนนี่เหอะเจนนี่ก็ต้องยอมการตลาดของ
พี่นุ่น
ดาราเหรอ
พี่นุ่นเราไปพันบ้านหรือเราเอาแบบไม่มีจำกัดในเวลาห้านาทีคะ
เอาไม่จำกัดเลยค่ะ
เอาไม่จำกัด
โอ้โห
แม่จำกัด
ไม่
เพราะว่าพี่คือพันออเดอร์ห้าหมื่น
เลยนะ ถูกต้องระวังแม่ระวังระวังระวังชาเขียวปุยนุ่นไงคะแม่
โอเคค่ะพี่นุ่นหนูจับเวลาให้นะ
โอเคหนึ่งแสนห้าหมื่นทุกคนขาเข้ามาอยู่ที่นี่แหละค่ะณตอนนี้ไม่รู้ใครดูไลฟ์สดอยู่คุณต้องออกจากตรงนั้นแล้วมาอยู่ตรงนี้ค่ะ I love TikTok ฉันรัก TikTok I love TikTok
แสนห้าคนดู
หนึ่งแสนห้าคนดูคนดูเคยมากสุดเท่าไหร่
แสนห้าคนดู
แสนห้าวันนี้
วันนี้ต้องสองแสน
อ๋อวันนั้นสามแสนไรคนเดียวร้องไห้แต่ตอนขึ้นตะกร้าวันนี้เยอะสุด
เออ
มันสามารถย้อนอดีตได้ถ้าเรามีโดเรมอน
เออ เออ
เออ
วันนี้นะคะเตรียมนะตอนนี้ทุกคนขาไม่ใช่ไม่ใช่แค่อะไรนะตะกร้าขึ้นแล้วมาเลยกดเลยแม่
กี่นาทีห้านะ
ห้า
ห้านาที
ห้าพันออเดอร์เร็วๆต้องรับปากนะแม่เพราะช่วงนี้งานไม่มีเหมือนกันมันอยู่ที่แม่หมดแล้วตอนนี้เจ้าของแบรนด์ทั่วประเทศอยู่ที่แม่หมดแล้วแบ่งให้หนูนะโอเคปะโอเคนะอ่ะห้านาทีทุกคนขาตอนนี้กี่ออเดอร์แล้วพูดให้ชื่นใจหน่อยสองแสนคนดูเร็วสองแสนคนดู
เออ เออ โอ้โห
โทรศัพท์เติมไปโลกนะฝากแล้วก็แชร์ด้วยค่ะเป็นพวกคุยกันอยู่ตรงนู้นปะ
นาราคนดูแสนหก
อะไรคนดูแสนหก
สวัสดีแสนหกแสนหกอ่ะสามแสนสี่แสนให้ดูหน่อย
อ่า
สี่แสนหัวใจให้ดูหน่อยนะคะเร็วๆแม่
ตอนนี้สามสิบสองล้านหัวใจ
ตอนนี้สองล้านหัวใจ
สามสิบสองล้าน สี่แสนหัวใจมันมาจากไหน เออ
จะบอกว่าสี่แสนคนดูตื่น
เออ
อ๋อ
เต้นไม่เคยออกไลฟ์สดคนดังแหมยี่บูมอย่าแอปเลยออกมาแรกแรกแรกๆมันเป็นพูดผิดพูดถูก
อ่า อืม
เออ
มาอยู่สามวันแล้วไงก็เลยชินแล้วไงเข้าใจปะ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้กี่ออเดอร์แล้วแม่
เดี๋ยวพี่เช็คให้เลย
เออ นะคะเช็คให้หน่อยแม่เช็คให้หน่อย เช็คให้หน่อยทุกคนจ๋าสวัสดีหนึ่งแสนหกคนดูได้สองร้อยเก้าเอาที่มันสองร้อยเก้าบาทอยู่ว่ะ
ไม่ไม่จิ้มแล้วได้ร้อยแปดสิบกว่าเอง
จิ้มยังแม่จิ้มยัง
อาจับเวลาเลยบูม
จับเลยจับเลยจับเวลาเลยแล้วพี่เจนี่
นี่จับอยู่ค่ะ นี่นะคะหนึ่งนาทีผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วจ้าตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีอย่ามัวรอกดถ้าไม่เชื่อถือนาราแม่ให้เชื่อบูมทุกคนจ๋าถ้านาราไม่น่าเชื่อถือแม่ให้เชื่อบูม
ช่วยบอกอีบูมหน่อยว่าไม่มีใครเชื่อมัน
จริงๆพี่บูก็ไม่ได้เป็นคนที่หน้าตาเชื่อถือนะพูดถึงแล้วว่าได้บารมีเจนนี่นะจ๊ะจะบอกไว้ให้
โอ้ย เห็นไหมล่ะเราต้องอันนี้เราต้อง
ชาเขียวบูม
อันนี้คืออะไร
ชาเขียวปุยนุ่นอะไรหมอน
หมอนเนาะ
ไม่ใช่หมอนคิดดีๆ
มันคืออะไร
อ่ะ
อ่ะคิดอะไร
มันคืออะไร
อ่ะ
มันคือชาเขียวปุยนุ่นไงคะ
อ่า
อ่ะโอเคได้สองร้อยเก้าบาทอยู่คืออะไรอ่ะ
อุ้ยพี่นุ่นปรับราคาเร็ว
ปรับราคาเร็วๆราคาเร็วๆราคาเร็วๆอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าดูโทรศัพท์ให้หน่อยอยู่ตรงนี้มีปะโทรศัพท์ที่อยู่ตรงนั้นดูเดินไปดูตรงนู้นเลยลูกน่าจะอยู่แถวๆนู้นมีปะอ่ะมียางปรับราคายางได้สองร้อยเก้าบาทเหรอคนก็ไม่กดอ่ะสิ
แม่ปรับราคาหน่อยค่ะอุ้ยหยุดก่อน
ตอนนี้คนดูแสนเจ็ด
แสนเจ็ดพี่เจนนี่ต้องร้องไห้อีกครั้งหนึ่งเพื่อหนูแสนหัวใจนึกอะไรก็ได้ร้องไห้ออกมาตอนนี้พี่ต้องร้องไห้ออกมาแล้วมันจะยาวไปอีกสองอาทิตย์แบบเนี้ยร้องไห้ออกมาสิพูดเรื่องอะไรก็ได้
อืม
อุ๊ย
อืม
ตอนนี้เขาโพสแล้วนะ
ใครโพสต์
ยังไง
อันนี้เพจใหญ่เอ้ยบ้านบ้านลาแฟอะ โพสเพจอีกแล้วนะ
ว่า
เออ
อันนี้คือเรื่องใหญ่แล้วพี่พี่เจ
<coughs>
ชาเขียวปุยนุ่นค่ะ
อยู่ในนั้นด้วยเหรอ
ชาอยู่เลย <laughs> ต้นชาเขียวปุยนุ่นค่ะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแล้วหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นตอนนี้ขึ้นยังขึ้นตะกร้ายังอ่ะ
อืม
กำลังแกทำทำราคาให้พอราคามาพี่จะเริ่มจับเวลา
กำลังจะให้อยู่
อ๋อเหรอแล้วอย่างเงี้ยต้องไงต่ออ่ะ
อะไรนะ
เราต้องไงต่อเดี๋ยวต้องรอเหรอ
รอ
ต้องรอ
รอทุกคนขาตอนนี้นาราก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบสงสารหนูก็มาหาหนูได้เหมือนกันตอนนี้รวมอยู่ที่เจนนี่หมดแล้วน่าจะประมาณเดือนกว่าๆที่จะอยู่ที่บ้านหลังนี้ทั้งหมดเจ้าของแบรนด์นะคะโอเค
อืม
อันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันตัวใหม่เหรอ
ของยูวอน
อืมยูบอล
เออหล่อมากเลยอะ
นี่ราคามาแล้ว
ราคาแบรนด์ทุกคนจ๋ากดเลยค่ะเริ่มนับค่ะ
ร้อยเก้าสิบเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทกดเลยจากปกติสามร้อยเก้าสิบบาท
มีรสชาติอะไรบ้างชาเขียวนมเย็นชาไทยชาเมาส์กาแฟโกโก้
นับค่ะ
มีหมดเลยทุกคนค่ะร้อยเก้าเก้าใครกดแล้วบอกเลยใครกดแล้วบอกนะใครกดแล้วบอก
จับเวลาค่ะ
ใครกดแล้วบอกใครกดแล้วบอกกดเลยแม่กราบตีนก็ได้ อีรสชาติคืออะไรวะ
นี่ข้าวหมอข้าวหมออยู่นี่มึง
ชาเมาอยู่ไหน
อันนี้นี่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 
ไหนไหนนี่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 กดได้เลยค่ะร้อยเก้าเก้าแม่กดเลยใครกดแล้วถือว่ามีพระคุณคนรวยร่ำรวยเงินทองวันนี้พี่ดูทั้งไลฟ์มาไม่เคยกดอะไรมากดอันนี้ก่อนอันดับแรกเลย
อืม
นะคะ เดี๋ยวแม่ซื้อลาบูบูให้ลูกชื่ออะไรนะยูจิ
เออ
อย่าห้ามกลัวนะโอเคนะกดเลยค่ะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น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 พี่เจนนี่อะไรติดตรงแก้มปะคะ
ไม่มีค่ะ
เขาบอกในตรงกล้องอะตรงเนี้ย ไม่มีค่ะว่าอยู่นี่ค่ะชาเขียวปุยนุ่นค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นทุกคนค่ะเคาะมาหัวใจมาเคาะมาซื้อเลยตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้วแม่เด้งแล้วตอนนี้ยอดเท่าไหร่ห้าพันเร็วๆแม่ห้าพันบ้านเร็วๆห้าพันบ้านห้าพันบ้านสปอนเซอร์เดอะเทคฮอร์โมนขออย่างเดียววันนี้กูไม่สนใจกูขออย่างเดียวมาสนใจเลยกดยังเหลืออีกกี่นาทีแม่
ฮะ
อีกสามนาทีสุดท้าย
สามนาทีสุดท้าย
ใช่สามนาทีสุดท้ายดารามีอะไรมึงงัดออกมาให้หมดมึงมีอะไรมึงงัดออกมาอีกดารามึง
กดเลย อย่าพูดอย่าพูดอี
ทำไมเราพูดยังไง
พูดอีอย่างนี้ไม่ได้
ทำไม
เพราะมันคือชาเขียวปุยนุ่นอย่าพูดอี
เออเออ
เออพูดอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ
เออ
เออทุกคนจ๋ากดหรือยังแม่กดหรือยัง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 คะอันนี้คืออะไรให้ถ่าย
ยังไง
อ่าซื้อแล้วนะ
หรือแล้วขอบคุณค่ะอัน
เออ
เลิศ
นี้เราจะให้คนในไลฟ์
เออ
อันนี้เดี๋ยวก่อนเหรออันนี้เราจะให้คนในไลฟ์
เออ
พี่เจนนี่ขออนุญาตให้คนในไลฟ์เลยได้ไหมคะ
ได้ได้
ได้
นี่เราจะให้คนในไลฟ์นะคะก็คือชาเขียวปุยนุ่นค่ะ ถ้าใครอยากได้รีบกดสั่งซื้อในไลฟ์สดตอนนี้ค่ะชาเขียวปุยนุ่นอึ้งปะ
ไม่พี่ปกติ
ไม่เชื่อ
หนูถ่ายตามสบายเลย
อะไรเลยนะ กดสั่งซื้อเลยค่ะชาเขียวปุยนุ่นโอเคซื้อแล้วนะคะซื้อแล้วนะคะกดเลยตอนนี้เท่าไหร่แล้วแม่ไปเท่าไหร่แล้ว
เอาอุ้ยตอนนี้ค่ะพี่บอกเลยว่าครึ่งล้านแล้ว
ไอ้กี่ซองแล้วอะ
อืม
เฮ้ยจริง
อืม
อุ้ยไม่มีจริงนี่
ครึ่งล้าน
อืม
ทำไมขายได้เยอะขนาดนั้นวะน่า
อืม
เออปังจริงทุกคนกากดเลยค่ะชาเขียวปุยนุ่นปุยนุ่นและปุยนุ่น
เออ
โอ้ยมันไปจริงๆด้วยว่ะ
เหลือกี่นาทีสองนาทีสุดท้าย
สองนาทีสุดท้ายเนี่ยจ๋ากดนาทีเลยสองนาทีสุดท้ายสองนาทีสุดท้ายนี่มาบ้านพี่เจนแล้วหนูเป็นอย่างเงี้ยเลยอะ
อืมทำไมอ่ะ
โดนประตูบ้านคนรวยมาบ้านแม่อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงนะบอกอีเวนต์นั้นเขาก็ตกท่อบ้างอะไรบ้าง
อุ้ย
หนูเปิดประตูแล้วโดนโดนไอ้นี่โดนปูน
ขอโทษด้วยนะ
ชาเขียว
เดี๋ยวพี่ย้ายบ้านก็ได้ ไม่เป็นไรนะ
ไม่ต้องย้าย ไม่ต้องย้ายนะคะไม่ต้องย้ายละ
อืม
กี่นาทีกี่นาที
กี่นาทีเหลือกี่นาที
กี่นาทีจ้ากี่นาที
ช่วยเรื่องคอหอ
อีก
คอห่อค่ะ
ค่ะ อุ้ย
คอห่อนะคะเอส
รอเขาเถอะ
เอส ส่งหอมค่ะอุ้ยมันได้เยอะจริงๆด้วยอ่ะ
พี่ตายแล้วตายแล้ว
ทำไม
อุ้ยมันได้เยอะจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะและ I love TikTok
อ๋อเหรอโอเคไม่มีไม่มีค่ะไม่มีอะไรค่ะ I love TikTok I love TikTok I love TikTok พี่เจนนี่สวยขึ้นเนาะไปทำอะไรมาอ๋อนี่ไงกินชาเขียวปุยนุ่นนะคะ
I love TikTok เออ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ถ้าใครอยากสวยแบบเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะเลิกคุยทั้งอำเภอนะคะต้องกินชาเขียวปุยนุ่นค่ะชาเขียวปุยนุ่นและชาเขียวปุยนุ่นค่ะ
อืม
เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีห้าสิบวิสุดท้ายจ้า
กดเลยค่ะดิยาจ๋าอุ้ยได้จริงๆด้วยอ่ะมันอุ้ยมันได้เยอะจริงๆด้วยอ่ะดีใจป้ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วว่ะ
โอ้ ดีใจมาก
อืม
เออเก่งเนาะ
ใช่
ยอมใจแหละอันนี้ขออนุญาตกราบตีนนะคะกราบตีนเจนนี่แทนทุกคนนะคะ กราบเลยอ่ะไม่รู้จะหาอะไรมาทดแทนแล้วอ่ะเพราะว่า
สปอนเซอร์เท่าไหร่นะ
สองแสนห้าแม่ยอดนี้สองคือพี่เจนนี่วันนี้ได้ไปเยอะแล้วกระเทยเป็นรายการกระเทยหมดเลยเดี๋ยวเทคฮอร์โมน
อยากไปไงที่ไอ้นี่มากากังก้านั่น
เออต้องไปนะเจนนี่รับปากกลางไลฟ์สดว่าเป็นสปอนเซอร์ให้หนึ่งเทป
อ่ะถ้าถ้าพี่เป็นสปอนเซอร์พรุ่งนี้ส่งมาเดี่ยวมาอะไรกับพี่
มาเดี่ยวเหรออ่ะได้เดี๋ยวส่งมาให้ให้ไปกี่โมง
มาตอนหนึ่งทุ่มตรง
หนึ่งทุ่มตรงนะ
ไลฟ์สิบนาที
ไลฟ์สิบนาทีโอเคมาเดี่ยวจะมาหาพี่
พี่พร้อมจ่ายค่าสปอนเซอร์เลย
โอเค
เออ
แต่ firm ก่อนเดี๋ยวโทรหามาเดี่ยวเลยตอนนี้เหลือกี่นาทีเหลือเหลือกี่นาทีเหลือกี่นาที
โทรเลยพี่พร้อมจ่าย เออ
เหลือกี่นาที
เคเปล่า
ครบยัง
จ่ายอีกห้าสิบเจ็ดวินาทีสุดท้ายตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดรีบกดเลยนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดรีบกดเลย
สวัสดีแสนเจ็ดคนดูค่ะนะคะ
สวัสดีหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคนดูนะคะ
ขอหัวใจได้เลย
อีกสี่สิบห้าวินาที
อีกสี่สิบห้าวินาทีค่ะ
เออมันขอ
สี่สิบห้าสุดท้ายค่ะอย่ากระซิบกระซากอย่ากระซิบกระซากค่ะ
มันขอเราเราขอมัน มันขอเราเรา
อย่ากระซิบกระซากอย่ากระซิบกระซาก
มันขอเราเราขอมัน
ไม่ได้นะคะคอหอค่ะ
คอหอชาเขียวปุยนุ่นดังมาก
คอหอ
อุ้ยเจ็บอ่ะ
อร่อยคอหอตรงไหน
เอาออกให้หน่อยสิแม่
ฮะ
พี่บอกไงหน่อย
ไม่ออกมันเป็นชาเขียวไม่เอาออกหรอก
ไหนอะ
มันเป็นชาเขียวอ่ะ
โอเค ทะลุไปทั้งหมด สองพัน บ้านนะเว้ย
เออ
ขอบคุณสำหรับ สองพัน สามพัน บ้านขายได้จริงๆอ่ะเป็นกูเจ้าของแบรนด์กูก็มานะคะเพราะว่ารู้ป่ะมันก็ทั้งวันก็คือได้อย่างเงี้ย
ขายดีมาก เออ
เก่งมากเลยพี่เจนนี่นี่ขออนุญาตกราบตีนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ไหนดิวมาเดี่ยวยัง
นี่ไงกำลังโทรอยู่นางไม่รับนางน่าจะติดไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจหนูโทรหาผู้จัดการมาเดี่ยวหน่อย โทรหาผู้จัดการมาเดี่ยวเลยนะคะมาเดี่ยวทำไมชอบมากเลยหรอ
ชอบกันใช่
แล้วมันไปรายการเนี้ยกระเทยคือเต็ม
หมดเวลาค่ะ
เอาเลยค่ะ
ขอบคุณนาราบินไปไหน
บินไปญี่ปุ่น
เนี่ย
เออ
ตั้งแต่ทำงานมาหนึ่งปีสองปีอ่ะไม่เคยได้เที่ยวเลยครั้งนี้ได้ออกไปใช้ชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิต
เอ
อืม
เออ
อ
ให้หนูไปได้ใช่ปะ
ไปได้เลย
นะ
ขออนุญาตกลับตีไปอีกค่ะนะคะไม่ไปค่ะพี่เจนนี่นั่งก่อนมีจะมีเรื่องจะคุยด้วย
อ่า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 
พี่เชื่อปะ
อืม
ชีวิตหนูอะ
อืม
ชีวิตหนูอะติดคุก
อืม
หนูไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนกับเขาเลย หนูไม่มีเงินเลยพี่เจนนี่อยู่ไหนนะ พี่เจนนี่ หนูอยากจะบอกว่าอะไรรู้ไหม หนูจะบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่ ครีมบุญบูหรือครีมอะไรให้ผิวขาวกระจ่างใสเรื่องเดียวอะไรอยากผิวกระจ่างใสต้องครีมบุญบูอะไรบุญบูบุญบูกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วค่ะบุญบู บุญบูกลับมาแล้วขออีกหนึ่งอันแม่ขออีกหนึ่งอันวันนี้นะขออีกหนึ่งอันสำหรับครีมบุญบูหรือครีมนาราตัวนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นให้ครีมตัวนี้ช่วยในเรื่องผิวหน้ากระจ่างใสอันนี้คือเป็นแบบ
เออ